ขอบคุณมากๆศิลปินจากโมโนนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอาละค่ะต่อไปเป็นสองนักแสดงนะคะจาก Sad Beauty นะคะ
เพื่อนฉันฝันสลาย
ใช่ค่ะก็มานำโดยคุณฟลอเรนซ์นะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแล้วก็คุณพักวดีเพ็งสุวรรณนะคะชื่อเล่นชื่อน้องเอ็มแอมแอมน้องแอมน้องแอมกับพี่ฟลอเรนซ์นะคะเป็นไงบ้างวันนี้ ตื่นเต้นค่ะ
<laughs>
เรายังตื่นเต้นอีกเหรอคะพี่
โอ้ไม่ควรตื่นเต้นแล้ว
ประสบความสำเร็จในต่างประเทศด้วยนะภาพยนตร์เรื่องนี้
อืม
ใช่ค่ะก็ขอบคุณขอบคุณมากค่ะก็
ก็รู้สึก เอ่อเป็นเกียรติอะค่ะ
ครับ
นะคะเนี่ยสองคนนี้นะคะพูดพูดน้อยพูดน้อยแต่ว่าแสดงเก่งนะ
เออ โอ้โหชอบนะ
รอรุ้นกันนะคะสำหรับ Sad Beauty ขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เชิญเลยค่ะ
เอาละฮะ แล้วต่อไปนะฮะ
อ่ะ
จากภาพยนตร์เรื่องแอปบอแอปชนแอปนะครับ
แอปบอเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ
แอปบอนะคะก็เข้าชิงนะคะในรางวัลดารานำหญิงนะคะคุณบริษายูนะคะ
เดี๋ยวขออีก แล้วก็พี่เสือนะครับ
ผู้กำกับนะคะคุณบรรยงนะคะก็เข้าชิงด้วยเหมือนกันในสาขาภาพยนตร์ไทยยอดเยี่ยมนะคะเชิญเลยค่ะ
ครับ วันนี้มากันสองท่านนะฮะ
นี่นะคะสีสันสดใสจริงๆนะคะ
โอ้โห ผมชอบการตีความของแต่ละคนจริงๆนะ
อย่างที่บอกค่ะ
ว่า
Colorful ก็มีความหลากหลายนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เข้าชิงทั้งสองท่านเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีด้วยนะยินดีด้วยคือแค่เข้าชิงก็สุดยอดแล้วเก่งทั้งคู่เลยนะคะเป็นไงบ้างคะพี่เกินความคาดหมายหรือว่าสมความเหนื่อยอะไรนะ
เกินเกินครับเกินมาเยอะเลยครับ เพราะว่าเราก็ตั้งใจทำงานแค่นั้นแหละ พอมาเข้าชิงก็ถือว่าเป็นเป็นกำลังใจ
ค่ะพูดถึงบทบาทที่ได้รับยากไหมคะแต่ว่าก็ทำได้ดีจนสามารถเข้าชิงรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดได้นะคะยินดีกับทั้งสองท่านแล้วก็แอปวอร์ด้วยเชิญด้านในเลยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มีใครบ้างหรอ อ้าวผมเห็นสิงโตแล้วคนหนึ่งอ่ะ
มีใครอีก
<laughs> คริสมาไหม มา มา
ไหนมีใครบ้าง
ต้อง งานชายยอดนิยม
มาเลยค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหสวัสดีครับ
เชิญเลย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 นะคะมารวมตัวกันเลยค่ะมารวมตัวกันเลยนะคะโอ้โหแถวยาวกว้างขวางมากเลยตามมากๆเลยเพราะว่าทุกคนก็จะต้อนรับกับศิลปินทุกๆคนเลยเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนแขนงไหนนะคะก็ให้กำลังใจกันหมดเลยนะคะเชิญศิลปินจาก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่า ต้อง
จี เอ็ม เอ็ม ที วี เลยนะคะสวัสดีค่ะมามามา
สวัสดีน้องน้ำตาลด้วยนะครับ
แหม จำได้แต่ผู้หญิงนะเราเนี่ยนะคะ
อ่ะ <laughs>
เชิญค่ะ อ่ะ เดี๋ยวถ่ายภาพอีกช็อตหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเชิญด้านในนะคะ มาพูดคุยกันนะคะ
เดี๋ยวคงต้องให้ตัวแทนแหละนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ศิลปินเยอะมากจริง
ใช่ ซึ่งคริสกับสิงโตนะคะ ก็ได้เข้าชิงในสาขา
แฟนนำมากเลยนะใน Facebook Fanpage อ่ะ <laughs> รู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้างอยากบอกอะไรแฟนๆไหมอยากบอกอะไรแฟนๆไหม
ก็ผมก็แอบรู้มาว่าแฟนๆก็ค่อนข้างทุ่มเทพอสมควรอยู่ครับก็ขอบคุณมากๆครับผม
โอเค
ได้ไม่ได้ไม่รู้ครับรู้แต่ว่าดีใจมาก
โอเคขอบคุณมากนะครับทุกท่านครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับต้องขอโทษด้วยสัมภาษณ์ไม่ได้ทุกคน
เชิญด้านในเลยเชิญด้านในเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราต้องต้อนรับนะคะ กลุ่มนักแสดงท่านต่อไปนะคะ ที่จะมาพูดคุยกับเรา
จากละครเรื่องริมฝั่งน้ำ
ริมฝั่งน้ำนะคะ พ่ออีทสุประวัตินะคะ ก็เข้าชิงด้วยนะคะ สมทบชายยอดเยี่ยมนะคะ
ครับ
แล้วก็คุณกัปตันภูทะเนศก็เข้าชิงด้วยสำหรับรางวัลผู้กำกับแม่ก้อยธาริกาเข้าชิง สมทบหญิงนะคะ
เออคุณธาริกาก็เข้าชิงสิงสู่ด้วยนะ
นี่ ใช่ภาพยนตร์ด้วย ปีนี้เป็นปีทองนะคะ ของแม่ก้อยจริงๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ปีทองจริงสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเชิญเชิญเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้คม
ความร่วมมือของเราทุกคนและของผู้เขียนผู้กำกับผู้แสดงร่วมกันทั้งไทยและจีน ขอบคุณทั้งสามท่าน
พี่ตันคะ
พี่กัปตันฮะละครก็
ก็ขอบคุณมากครับที่ที่ทุกคนให้เขาเรียกว่าให้การต้อนรับเรื่องนี้นะครับดีมากๆแล้วก็ก็ดีใจครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ะมาต่อกันเลยดีกว่าฮะสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างวันนี้มาร่วมเดินพรมแดงคมชัดลึกอวอร์ด colorful หรือยังวันนี้ colorful ที่สุดเลยนะ
ก็ดู
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะดูครับว่า
ค่ะเรามีลุ้นอะไรบ้างคะเราแฟนๆเราแฟนแฟนหนังแฟนเพลงชอบเราชอบเรานะคะ
ครับผม
ดูของใหญ่แล้วนะคะขอบคุณมากนะคะหล่อนะคะเชิญเชิญด้านในเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
นะคะต่อไปนะคะน้องเอ็น
วันนี้มี มาให้แฟนด้วย อ่า ครับ
แล้วก็ศิลปินจากสิงโตคนนี้ด้วยนะคะ
ดู
สาวๆก็เข้าชิงรางวัลนะคะศิลปินไทยยอดนิยมด้วย
ใช่